ครับ ทำงาน ก็ปูกระเบื้องหน้าบ้านครับ มาพรุ่งนี้อาจจะได้หยุด เพราะว่าเจ้าเท่มันจะไปขนข้าวเกี่ยวข้าวแล้ว วันนี้ผมก็จ้างคนงานมาเกี่ยวข้าวเหมือนกันครับ รอรถเกี่ยวไม่ไหวครับ เหลือแต่เก็บขอบ อันนี้ก็ได้งานประมาณนี้ครับ หน้าบ้านก็เหลือแต่เก็บขอบ พรุ่งนี้ไม่ได้มาเมื่อลืน มาวันจันทร์ก็น่าจะได้เก็บเต็มแล้วก็ยาแนวครับ ตรวจในห้องโถงก็เสร็จแล้วครับ เหลือแต่สี ทาสีฝา มาดูห้องนอน มาดูห้องนอน เนี่ยจะเป็นห้องแม่น้องก็ชอบสี ว่าจะสีเป็นฟันบุหรี่เลยครับ สวยคนละแบบ นี่คือห้องนอนครับโอเคครับ พาพาวันนี้จะพาสำรวจ ทำงานก็ยังไม่เสร็จครับ พาสำรวจ เราใช้คนทำครับเลยช้าหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของน้องสดิ้ง ยาแนวเสร็จแล้วครับ เหลือแต่ใช้ไม้ม็อบไม้อะไรมาถูให้มันฝุ่นพวกนี้ออก นี่เป็นห้องนอนของน้องสดิ้งไปครับ วันนี้จะพาสำรวจเลย มาห้องครัวก็จะรกนะครับ ห้องครัวเป็นห้องเก็บเครื่องมือช่างด้วยนะครับ รกๆอย่างนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดก็ยาแนวพอประมาณไว้ก่อนครับ ตัวนี้จะได้เข้ามาซ้ำอีกนะครับ ยาแนวห้องครัวนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ที่ล้างจานก็แอบใช้แล้วครับ ใช้ของแม่น้องแอบใช้แล้ว วันนี้ก็เจ้าเท่จัดการแล้ว พรุ่งนี้ไม่ได้มา อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับมืดๆหน่อย ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านในครับ เราก็จะอุดตรงที่มีช่องตรงท่อน้ำเข้ามา จะใช้ปูนอุด เพราะว่าถ้าไม่อุดเดี๋ยวจะมีพวกสัตว์เข้ามาครับ มาก็ตัวนี้จะเป็นห้องโล่งครับ ห้องเตาแก๊ส ห้องโล่งจะเก็บของที่เรายังไม่ใช้ครับจะเอาของที่เรายังไม่ใช้ เก็บไว้ ยังโล่งๆ ยังไม่ได้ทำสีครับ ยังไม่ได้เก็บอะไรด้านใน ไปครับ ตรงนี้จะเป็น ที่เก็บเตาแก๊ส เป็นที่เก็บเตาแก๊สตรงนี้เก็บถังแก๊สครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำชั้น จานชามที่เราล้างก็จะมาวางตรงนี้ครับจะทำเป็นชั้นวางจาน ถ้วยชามพวกนี้ครับ มามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ รอวางท่ออ่างล้างหน้าครับตรงนี้ รอวางท่ออยู่ก็เลยไม่ได้ปูกระเบื้อง มืดนะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน ตรงนี้ครับยังไม่ได้ปูกระเบื้องฝาครับยังไม่ติดกระเบื้อง ครับ คือ เราจะวางท่อฝังท่อไปตรงนี้ครับ ฝังท่อแล้วก็ล็อกมาตรงริมนี้ ก็เลยยังไม่ได้ปูกระเบื้องฝาครับทำกระเบื้องหน้าบ้านก่อน นะครับ เดี๋ยว น่าจะให้เสร็จก่อน ปีใหม่นะครับ นี่ ส่วนห้องน้ำก็เสร็จแล้วครับเหลือยาแนว นี่เป็นห้องส้วมเหลือยาแนวครับ ยาแนวทำความสะอาดแต่ใช้ ก็ใช้ไปก่อนครับ เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อย ตรงนี้จะเป็นที่วาง เครื่องซักผ้าหรือเปล่าตั้ง วางแผนไว้อย่างนั้นครับแต่ไม่รู้จะเปลี่ยนไหม นะครับ กลับบ้านจะเทรอแล้ว ค่อยๆทำไปครับ เร่ง ก็เหนื่อย มาแค่สามคนครับคนงานมา มีแค่สามคน งานมันเป็นงานละเอียดครับเอาคนมาเยอะไม่ได้ก็มีเพื่อนๆยังมาเหมือนกันครับ มันก็เพื่อนมามันก็ทำงานได้น้อยก็ไม่ไหวครับเปลืองค่าแรง ตรงไหนงานสีว่าจะเอาเพื่อนมาอยู่ครับ ถ้าทำสีเพราะว่ามัน มันทำได้ทีเดียวเยอะๆ ไปรับกลับบ้านกันครับ แท็กซี่มาแล้ว ดีนะครับตรงนี้ มันโล่งนี่ จะเทลุงออกนั่งรอแล้ว ช่างทำประตูอลูมิเนียมมาให้ก็ติดก่อนก็ต้องได้มาแก้ใหม่ครับ มันล็อกไม่ได้ ล็อกได้แต่ถอดกุญแจออกไม่ได้ครับเราต้องมาติดตั้งใหม่มาตั้ง ระบบมันใหม่ ก็แก้เสร็จเรียบร้อยครับปิดได้แล้ว ก็ถ้าปูเสร็จก็จะล้างพวกกระจกพวกนี้นะครับ นะครับกลับบ้านกันครับ